โรงเรียนบ้านทับหลวงเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบหก คน สภาพชุมชน ผู้ปกครองนักเรียนมีรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนน้อย นักเรียนส่วนใหญ่จึงมีฐานะยากจน และเป็นสังคมอาชีพเกษตรกรรม และอาชีพรับจ้าง เกษตรกรได้ผลผลิตน้อย จึงเป็นสาเหตุให้ชาวบ้านขาดรายได้ ยากจน บางครอบครัวต้องเข้าไปทำงานในตัวเมือง และทิ้งเด็กไว้ให้กับผู้สูงอายุ ปัญหาความยากจนยังเป็นอุปสรรคที่ทำให้นักเรียนส่วนหนึ่งขาดโอกาสทางการศึกษา และต้องออกจากโรงเรียนกลางคัน หรือไม่ได้การศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น และเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ เสริมสร้างทักษะมองหาความถนัด ที่จะพัฒนาเป็นอาชีพต่อไปในอนาคต จากเหตุผลดังกล่าว โรงเรียนบ้านทับหลวงจึงได้ให้ความสำคัญกับนักเรียน จึงส่งเสริมให้นักเรียนได้มีอาชีพระหว่างเรียน เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัว และได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้มีความรู้ด้านวิชาชีพติดตัวไปเมื่อจบการศึกษา และสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต จากปัญหาความยากจน โรงเรียนบ้านทับหลวงจึงได้จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน เพื่อฝึกทักษะกระบวนการคิดในการทำงานของนักเรียน และการสร้างความสามารถพัฒนาทักษะและเสริมสร้างประสบการณ์ด้านอาชีพให้แก่นักเรียน และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต ผลจากการดำเนินงาน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะและการประกอบอาชีพได้ และมีทักษะกระบวนการคิดในการทำงานได้อย่างถูกต้อง และเป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ อยู่อย่างพอเพียง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาทำความสะอาดแบตเตอรี่นะคะ เพื่อที่จะเอาไปตัดผมน้องๆค่ะ มันสกปรกแล้วเลยทำความสะอาดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอุไรรัตน์ชูมีนะคะ ครูโรงเรียนบ้านทับหลวงนะคะ ซึ่งได้รับผิดชอบโครงการส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ ซึ่งโครงการนี้นะคะได้ดำเนินการมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะ โดยทางโรงเรียนได้จัดทำขึ้นเพื่อให้กับผู้ปกครองที่บางส่วนนะคะที่ยากจนไม่สามารถที่จะนำนักเรียนไปตัดผมข้างนอกได้นะคะ เพราะร้านตัดผมห่างจากโรงเรียนประมาณสิบกิโลนะคะ ผู้ปกครองบางท่านก็ไม่สามารถมาได้ เลยทางโรงเรียนก็เลยได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะคะ ให้บริการการตัดผมให้กับนักเรียนนะคะ ทั้งโรงเรียนเลยนะคะบาง บางคนนะคะก็ไปตัดข้างนอก แต่บางคนนั้นก็ต้องตัดในโรงเรียนต้องมีเงินนะคะ ทีนี้ คนที่ตัดนะคะก็คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ การตัดผมนั้นก็มีค่าบริการเล็กน้อยนะคะ สิบบาทนะคะ แต่ถ้าเด็กคนใดที่ไม่มีทางโรงเรียนก็ไม่ต้องจ่ายนะคะ ตามกำลังของนักเรียนเองนะคะ เงินที่ได้มานะคะ ส่วนที่ส่วนที่ได้ที่ได้เงินมานั้นทางโรงเรียนก็ได้นำเอาไปซื้ออุปกรณ์การตัดผมแจ้เช่นนะคะ น้ำมันใส่ผมน้ำมันใส่ปัตตาเลี่ยนนะคะส้อมส้อมปัตตาเลี่ยนลัก ลักกรรไกรนะคะ เราก็ สามารถเอารายได้ตรงนั้นมาช่วยเสริมให้กับกับโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ